บาทปีสองห้าสี่หนึ่ง รับซื้อเหรียญละ หกสิบถึงแปดสิบ บาท แต่เจ้านี้นะคะป้านาถให้เขาแปดสิบ บาท เพราะว่าเขาเหรียญที่เขานำมาเหรียญไม่บิ่นค่ะเขาคัดเหรียญให้ป้านาถนะคะนี่เห็นไหมคะสวยหมดเลยใช้ได้หมดนะคะไม่มีเหรียญเสีย อย่างเงี้ยก็บิ่นนิดนึงก็ถือว่าโอเคได้อยู่แค่นี้เองเนาะ เนี่ยเหรียญโอ้ยขออภัยค่ะเหรียญสิบบาทพศสองห้า สิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งสิบบาทพศสองห้าสี่หนึ่งป้านาถรับซื้อเหรียญละหกสิบถึงแปดสิบแต่อันนี้ป้านาถให้แปดสิบหมดเพราะเหรียญเขาคัดให้ป้านาถค่ะมีแต่เหรียญสวยๆมางั้นเลยค่ะ สิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งจำนวนผลิตหกหมื่นสองร้อย ขออภัยค่ะเก้า เก้าแสนแปดหมื่นเหรียญค่ะเมื่อกี้ที่บอกหกหมื่นคือสามหนึ่งนะคะ สี่หนึ่ง สี่หนึ่งจำนวนผลิตเก้าแสนแปดหมื่นเหรียญเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งเป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่ จะเป็นสองหรือสามนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่นับสามสามเขาก็จะเป็นอันดับสองถ้าเรานับสามสามเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมสี่หนึ่งก็จะไปอยู่อันดับสาม สิบบาทปีสองห้าสามสามจำนวนผลิตหนึ่งล้านเหรียญสิบบาทปีสองห้าสามหนึ่งจำนวนผลิต หกหมื่น สองร้อยเหรียญ ป้านาถรับซื้อเหรียญละห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งที่ถืออยู่ในมือนี้นะคะสิบบาทสองห้าสี่หนึ่งจำนวนผลิต เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญป้านาถรับซื้อเหรียญละหกสิบถึงแปดสิบบาทและเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะคะสิบบาทปีสองห้าสี่สองเหรียญละยี่สิบบาทสิบบาทปีสองห้าสามสี่เหรียญละยี่สิบบาทสิบบาทปีสองห้าสี่สามเหรียญละ สิบห้าบาทสิบบาทปีสองห้าห้าสามเหรียญละสิบห้าบาท อัตราการรับซื้อราคาก็อยู่ที่ความหาง่ายหายากนะคะผลิตมากผลิตน้อยค่ะ สี่หนึ่งเก้าหมื่น เก้าหมื่นเอ้เก้าแสนแปดหมื่นเหรียญรับซื้อหกสิบถึงแปดสิบสี่สองหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญรับซื้อยี่สิบบาทสามสี่หนึ่งล้านสามแสน แปดหมื่นเหรียญรับซื้อยี่สิบบาท สี่สามหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทห้าสามหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันเหรียญรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทค่ะก็ราคาก็ประมาณนี้ตามนี้นะคะตามที่ป้านาถบอก ท่านอยากเอ่อท่านต้องการขายส่วนมากป้านาถจะมีลิงก์ ลิงก์อยู่ใต้คลิปอะค่ะช่องทางติดต่อนะคะเพิ่มเพื่อนมาในบ้านเขียว ค่ะส่งส่งรูปเหรียญมาให้ป้านาถดูถ้าป้านาถบอกว่ารับซื้อนะคะป้านาถให้ที่อยู่ส่งของมาของถึงโอนเงินค่ะ นะคะท่านใดที่ต้องการหรือจะมาหาป้านาถด้วยตนเองได้ที่ตลาดไทนะคะ ตลาดไทโซนคลองถมจะมีวันอังคารและวันพฤหัสเวลาบ่ายโมงถึง สามทุ่มอังคารกับพฤหัสนะคะป้านาถจะอยู่ที่นั่นสองวันค่ะ วันอื่นนะคะมาหาไม่เจอนะคะ ต้องเจอเฉพาะวันอังคารกับพฤหัสที่ตลาดไทเท่านั้นนะคะสองวันค่ะ อังคารและพฤหัสเวลาบ่ายโมงถึงสามทุ่มค่ะ ตลาดไทคลองถมนะคะ อย่าไปขายผลไม้นะ อยู่คลองถมค่ะ